โอ้ย
เห็นไก่ตีกันจังสิ
ชื่อว่ากาแฟบ่
ค่ะ
โอ้นี่ผักผักกระโดน
ครับมันมันแก่แล้วครับ
แก่ นี่ครับ ต้น อันนี้ต้นกระโดนนี่ต้นกระโดนนะครับ
สถาบันสอนภาษาอังกฤษ
ต้นกระโดนถูกต้นไส้เกี่ยว สามชั่วโมง เอาครับเบิ้งนี่รุ่นครับที่ขึ้นได้บ่ เบิ้งสังเกตรถสังเกตรถ นี่ครับ